สวัสดีครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันต่อ สองศูนย์หนึ่ง นะตัวนี้ Japan นะครับผม อ่า สวยๆเลย ตัวนี้สภาพดีมากๆนะครับผม เพิ่งขึ้นสายเสร็จนะครับผม เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน นี่ ว้าว สองศูนย์หนึ่ง อ่ะ เคยแจ้งไปในคลิปหลายๆรอบแล้ว ผมว่าเนื้อเสียงมันโอเค ดีกว่าเบอร์ใหญ่ๆบางรุ่นด้วยซ้ำไปนะครับผม อันนี้ผมใช้สาย Ernie Ball นะ เป็นสายธรรมดา ลูกค้าเขาเอาไปเปลี่ยนสาย ใครที่ชอบ เอ่อ อยากได้เนื้อเสียงดีๆกว่านี้ อัปเกรดขึ้นดีกว่านี้ก็ค่อยเอาไปเปลี่ยนสายอีกทีนะครับผม หาสายของแท้ใช้ก็ได้ พวก D'Addario Elixir อะไรก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลย ตัวนี้สภาพดีมาก ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลย เอฟ จี สองศูนย์หนึ่ง Japan นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูสภาพก่อน ผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผม โลโก้เหลือเต็มเลย binding รอบหัวสวยไม่มีหลุดลอกนะครับผม ลูกบิดเดิมๆนะครับ อ่า ตรงขอบแทบจะไม่มีรอยเลย นี่ ขออนุญาตทำหน้าบ้านนะวันนี้ อากาศเย็นๆสบายดี <laughs> ขี้เกียจขึ้นข้างบน คอสวยมากเลย อ่า คอไม่มีเยินเลยนะครับผม ไม่มีริ้วรอยเลย ตัวนี้สภาพดี ดีกว่าตัวที่เคยได้มาก่อนๆเยอะเลย ข้างหน้า เอ่อ ข้างหลังเป็นมอฮอกกานีนะครับผม ก็เต็มที่ก็ขนแมวนิดๆหน่อยๆทั่วไป แต่สภาพสวยนะครับผม แทบจะไม่มีริ้วรอยเลยหลักๆ อ่า เนี่ยๆๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม แสงอาจจะเยอะไปหน่อยนะ นิดเดียว อ่า เนี่ยๆ เห็นไหม อ่า แค่นี้เอง ข้างๆสวยเลยนะครับผม ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะ เดี๋ยวลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยนะครับผม แทบจะไม่มีริ้วรอยเลย ข้างหน้าสวย ทัชชิ่งดีมากตัวนี้ ผมแต่งไว้ที่ เดี๋ยวขอดูแป๊บนึง ตัวนี้ touching อยู่ที่ สองจุดสองห้า นะครับผม อ่ะ เห็นไหม โอเค กำลังดีนะครับผม ใครที่อยากได้เอาไปซื้อไปเก็บหรือว่าซื้อไปเล่น หรือว่าให้ลูกเริ่มหัดเล่นก็ สองศูนย์หนึ่ง น่าเล่นนะครับผม Japan Japan คือจริงๆอะกีตาร์ญี่ปุ่นอะ Japan อะน่าเล่นเกือบทุกตัว ตั้งแต่ หนึ่งห้าหนึ่ง ขึ้นมาเลย น่าเล่นเกือบทุกตัวเลย แต่ หนึ่งห้าหนึ่ง คอมันจะใหญ่นิดนึง ก็เริ่มจาก สองศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง ขึ้นไปแล้วกัน คอกำลังดี ทัชชิ่งกำลังสวยด้วยนะครับผม โอเค ตัวนี้เดี๋ยวผมลงให้เป็นสภาพนางฟ้าเลยแล้วกันนะครับผม อ่า ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ใครที่กำลังกำเงิน ห้าพัน เดินไปซื้อ เอฟ สาม บนห้างนะ ล้มเลิกความคิดนั้น มาหาเล่นญี่ปุ่นดีกว่านะครับผม เนื้อเสียงงานดีกว่ากันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผม หลายท่านก็ซื้อ เอฟ สาม มาขอเปลี่ยนมาขอ turn กับผมก็ค่อนข้างเยอะๆอยู่ แต่ทางร้านไม่ค่อยได้รับ turn นะครับผม ผมเล่นในงานญี่ปุ่นกับไต้หวันนะครับผม แล้วก็ China ก็อาจจะมีบ้างพวกเจ็ด รุ่นอะไรวะ จำชื่อรุ่นมันไม่ ไม่ ไม่ค่อยได้ นานๆทีมีเข้ามานะครับผม แต่ถ้าเป็นพวกตระกูลอินโดส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม โอเค ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรณีที่เก็บปลายทางเหมือนเดิมว่าผมมัดจำ ห้าร้อย บาท ส่วนที่เหลือจ่ายปลายทาง ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผม ไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่านัดดูของวันนั้นวันนี้ ให้เก็บของไว้ให้เดี๋ยวจะเข้าไปดูไม่เอาครับผม ไม่ ไม่ ไม่รับครับแบบนั้น <laughs> ใครมาก่อนได้ก่อนเลย ยอดเข้าบัญชีก่อนคนนั้นได้ก่อนเลยนะครับ เสียงดีมากตัวเนี้ยโอเค ฝากด้วยนะ ถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลย สนใจพร้อมปิดจริงจริงไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผม ถ้าเจอในแอดไลน์ อ่า ถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม สนใจก็ทักแชทส่วนตัวได้เลย ฝากด้วยนะ เอฟ จี สองศูนย์หนึ่ง Japan สีสวยตัวเนี้ย สวยมาก ฝากด้วยอีกตัวหนึ่ง ขอบคุณมากครับ